บ้านบางหลังแม้จะงดงามเพียงใด แต่ก็ไม่อาจเก็บซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของบ้านทรงไทยหลังหนึ่งครับ ที่ถูกทิ้งร้างกลางกรุงเทพมหานครมาอย่างยาวนาน แต่มีความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยได้ครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเรือนมณีจันทร์ โดยผมเชื่อครับว่าหลายๆท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่ อาจจะเป็นคนกรุงเทพมหานครครับที่อาศัยอยู่แล้ว หรือเคยมาครับ ก็จะทราบดีนะครับว่าในกรุงเทพมหานครเรานี้ จะมีย่านพระนครเก่าครับ ที่เป็นตอนต้นของกรุงเทพเลยครับ ที่จะยังพอมีบ้านทรงไทย หรือว่าสิ่งปลูกสร้างครับที่เป็นในลักษณะแบบยุควินเทจ ยุคเก่าครับหลงเหลืออยู่ท่ามกลางตึกสูงระฟ้า รวมถึงถนนหนทางต่างๆที่เจริญครับ แล้วก็รถไฟฟ้าอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่ดูแล้วเนี่ยเป็นแบบเก่า นั่นก็คือเรือนมณีจันทร์ครับ บ้านไม้สักหลังใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า 50 ปี ตัวเรือนไทยยกพื้นสูงครับ ล้อมด้วยรั้วเหล็กดัดที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีดำ ป้ายไม้เก่าระบุชื่อบ้านอย่างชัดเจน แต่ไม่มีใครครับกล้าเดินเข้าไปใกล้ แม้แต่คนในชุมชนเองเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงครับ ที่จะผ่านตรงนั้น หรือแม้แต่มองก็ยังไม่อยากมองด้วยซ้ำไป ว่ากันว่าบ้านหลังนี้เคยมีเจ้าของเป็นหญิงสาวผู้สูงศักดิ์ครับ ที่มีชื่อว่าคุณหญิงมณีจันทร์ หญิงสาวผู้เลอโฉม อ่อนหวาน แต่ถูกตราหน้าว่าเป็นนางปีศาจ อันนี้คือเรื่องคร่าวๆนะครับของเรือนมณีจันทร์ ซึ่งพอกลับมายุคปัจจุบันครับ ผมขอกล่าวถึงเมย์ครับ เธอเป็นนักเขียนสาววัย 30 กลางๆครับ ที่เขียนนิยายแนวสืบสวนและเรื่องผีเป็นอาชีพ เธอกำลังมองหาสถานที่ใหม่ๆครับสำหรับใช้เป็นฉากในนิยายเล่มถัดไป จนบังเอิญได้ยินเรื่องของบ้านมณีจันทร์ครับ จากชายชราเจ้าของร้านขายของเก่าคนหนึ่ง ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่านักเขียนแนวๆนี้เนี่ยอาจจะต้องเอาตัวเองครับเข้าไปอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งจริงๆครับ เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขียนออกมาได้ดีนั่นเองครับ แต่พอเมย์ตัดสินใจว่าจะไปที่บ้านมณีจันทร์ครับ ชายชราคนนั้นเนี่ยกลับพูดกับเมย์ว่า หนู อย่าเข้าไปยุ่งกับบ้านนั้นเลยดีกว่าลูก เขาอยู่ของเขามานานแล้ว อย่าไปปลุกเขา เมย์ยิ้มเยาะในใจครับ เพราะเธอเนี่ยไม่เคยมีความเชื่อเรื่องผีสางพวกนี้เลย แถมยังมองอีกด้วยว่า นี่เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ได้ผลงานใหม่ๆออกมา ไม่กี่วันถัดมาครับ เมย์ได้พาตัวเองเข้าไปในบ้านนั้น พร้อมกล้องและสมุดบันทึกครับ เธอจ้างลุงยามในชุมชนครับ ให้ช่วยเปิดประตูเก่าให้ เธอบอกว่าจะขอเข้าไปเดินดูแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็จะกลับออกมาทันที ด้วยสินจ้างครับที่ให้ไปมากเพียงพอทำให้ลุงยามเนี่ยก็เปิดประตูให้กับคุณเมย์ได้เข้าไปครับ ประตูไม้ดังแอดเลยครับ เหมือนฝืนใจเปิดรับผู้มาเยือน กลิ่นไม้เก่า ฝุ่นละอองต่างๆครับ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับกลิ่นดอกไม้แห้งนะครับ ตลบอบอวนเต็มสถานที่นั้นไปหมด แต่ต้องย้ำอีกทีครับว่าที่เรือนมณีจันทร์ไม่มีคนอยู่เลยนะครับ ในยามเย็นนั่นเองครับ ขณะที่เมย์เนี่ยกำลังเดินสำรวจไปจนถึงเรือนใหญ่ชั้นบน เธอกลับได้ยินเสียงของระนาดครับ ดังเบาๆมาจากห้องโถงด้านใน ทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่เลยครับ เธอไม่กลัวครับ แต่เธอเดินไปที่หน้าห้อง มองลอดประตูไม้ที่เปิดแง้มครับ และสิ่งที่เธอเห็นครับ กลับเป็นหญิงสาวชุดไทยงดงามเลย นั่งพับเพียบบรรเลงระนาดท่ามกลางแสงตะวันสุดท้าย เมย์เบิกตากว้างเลยครับ ลมหายใจเริ่มขาดห้วงแล้วครับ เริ่มกลั้นหายใจแล้ว แต่เธอกลับไม่หวาดกลัวครับ เหมือนมีอะไรบางอย่างครับ ไปสะกิดใจบอกกับเธอว่า นี่ไงคือคุณหญิงมณีจันทร์ ทันใดนั้นครับ หญิงสาวได้หันกลับมา ใบหน้างดงาม แต่อาบด้วยหยาดน้ำตาครับ ก่อนที่ภาพนั้นเนี่ยจะค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาเมย์เลยครับ แต่ก็น่าแปลกนะครับ เพราะว่าสิ่งนั้นเองกลับไม่ได้ทำให้เมย์เนี่ยเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย แต่กลับมีความรู้สึกผูกพันกับสถานที่นี้ขึ้นมาแบบบอกไม่ถูกเลยครับ หลังจากวันนั้นเองเนี่ยเมย์เริ่มที่จะหมกมุ่นกับเรือนมณีจันทร์มากขึ้นครับ เธอกลับมาบ่อยขึ้นครับ จนวันหนึ่งเนี่ยเธอได้พบกับสมุดบันทึกเล่มเก่า ซึ่งซ่อนอยู่ใต้พื้นกระดานของห้องนอน เอาสิครับ ตอนนี้เมย์เนี่ยค่อนข้างจะจริงจังกับเรือนมณีจันทร์มากขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับ ข้างในนั้นเองครับ บันทึกเรื่องราวของความรักต้องห้าม ของคุณหญิงมณีจันทร์กับชายหนุ่มครับ ที่มีชื่อว่าขุนราม นายทหารหนุ่มจากตระกูลต่ำศักดิ์ ความรักของทั้งคู่ครับ ถูกต่อต้านจากครอบครัวฝ่ายหญิงอย่างมาก เนื่องจากฝ่ายหญิงเป็นครอบครัวสูงศักดิ์ครับ แต่ว่าคนรักของเขากลับเป็นทหารต่ำต้อยคนหนึ่งเท่านั้น คืนหนึ่งครับคุณหญิงมณีจันทร์เนี่ยตั้งใจที่จะหนีไปกับขุนรามครับ แต่ว่าเขากลับไม่มาตามนัด เช้าตรู่วันต่อมา มีคนพบศพคุณหญิงมณีจันทร์ จมน้ำในบ่อน้ำด้านหลังเรือน ไม่มีใครรู้ครับว่าเธอฆ่าตัวตาย หรือมีใครผลักเธอลงมา หลังจากวันนั้น เมย์ครับฝันเห็นหญิงสาวในชุดไทยเนี่ยยืนอยู่ปลายเตียงทุกคืนเลย และทุกครั้งครับหญิงสาวคนนั้นเธอจะร้องไห้และพูดว่า ข้ารอเขาอยู่ เขาบอกว่าจะพาข้าไป ทุกคืนเป็นแบบนี้ครับหลายคืนเลยทีเดียว เมย์เลยเริ่มที่จะสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมครับจนพบว่าขุนรามที่อยู่ในบันทึกฉบับเก่าเล่มนี้เนี่ย คือข้าราชการจริงครับในประวัติศาสตร์ไทยยุคก่อนสงคราม และเขาเสียชีวิตกระทันหันครับในวันที่จะนัดคุณหญิงมณีจันทร์เลยครับผม โดยถูกส่งตัวไปประจำชายแดนโดยไม่คาดคิดครับซึ่งในยุคนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้มีโทรศัพท์หรือว่าโซเชียลใดๆที่จะสามารถบอกกล่าวได้แบบทันทีทันใดนะครับผม และท่านเองเนี่ยก็ได้เสียชีวิตจากอหิวาตกโรคระหว่างที่เดินทางกลางป่าครับ ขุนรามเนี่ยไม่เคยทรยศเลยครับ แต่ว่าคุณหญิงมณีจันทร์ก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้เช่นกันฮะ เมย์ตัดสินใจครับที่จะจัดพิธีเชิญวิญญาณตามแบบฉบับโบราณครับ โดยเมย์เนี่ยไปเชิญอาจารย์เชิญนักพรตนะครับผู้ที่มีความรู้ครับผม ในเรื่องการทำพิธีเหล่านี้ มาทำพิธีในบ้านครับ โดยเสียเงินเสียทองไปต้องบอกว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับอ่านบันทึกนั้นครับออกเสียงดังๆให้วิญญาณได้ฟังครับ จนกระทั่งถึงประโยคสุดท้ายครับที่เขียนไว้ว่า ข้ารอท่านมาทั้งชีวิต แต่สุดท้าย ข้าก็ไม่รู้ว่าท่านจากข้าด้วยความจำใจ หรือไม่รักข้าแล้วกันแน่ ลมแรงพัดวูบเข้ามาเลยครับ เงาหญิงสาวปรากฏอีกครั้งครับผมในมุมห้องที่ทำพิธี เธอยิ้มทั้งน้ำตาครับก่อนที่จะหันหลัง แล้วเดินจากไปซึ่งหลังจากนั้นเองครับเมย์ก็เลิกฝันประหลาดนั้นโดยปลิดทิ้งเลยครับ และนอกจากนี้เธอยังเขียนนิยายเล่มหนึ่งจบได้เป็นผลสำเร็จครับโดยใช้ฉากหลังของเรือนมณีจันทร์เนี่ยครับผมเป็นหน้าปกของนิยายเธอ เชื่อไหมครับว่านิยายเล่มนี้เนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยครับ และหลายคนครับที่อ่านเนี่ยก็มักจะพูดเหมือนกันเลยครับว่า พออ่านแล้วเนี่ยรู้สึกเศร้าอย่างประหลาดครับ เหมือนกับว่าเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้หญิงในเรื่องได้เลยครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นแค่นิยายเท่านั้นเองครับ แต่สำหรับเมย์เองครับ เธอรู้ดีครับว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่นิยาย แต่มันคือเรื่องจริงครับ จากดวงวิญญาณของหญิงสาวที่มีชื่อว่าคุณหญิงมณีจันทร์ สาวที่รอรักแท้กลับมาหา แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตามครับ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็ได้สอนพวกเราทุกคนได้บางเรื่องเหมือนกันนะครับว่าอย่าตัดสินอะไรไปโดยที่ยังไม่รู้ความจริงครับ หรือแม้แต่เรื่องที่เกี่ยวกับผีสางก็ตามครับ บางครั้งเนี่ยผีเขาไม่ได้มาหลอกครับ แต่เขาแค่อยากมาปรากฏตัวให้เราเนี่ยได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยเคยมีตัวตน หรือเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือไม่ก็เท่านั้นเองนะครับ ทั้งนี้ครับผมเรื่องราวทั้งหมดครับ ชื่อคน ชื่อสถานที่ ผมได้เปลี่ยนแปลงและใช้เป็นนามสมมุติทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องไปหานะครับว่าเรือนมณีจันทร์มีจริงหรือไม่ ยังไงก็คงหาไม่เจอแน่นอน แต่สถานที่นี้ขอยืนยันครับว่ายังคงมีอยู่จริงครับ ในกรุงเทพมหานครเรานี้เอง ถ้าใครเก่งนะครับ หรือว่ามีสถานที่ไหนที่น่าสงสัยนะครับผมว่าจะใช่เรือนมณีจันทร์ในเรื่องนี้หรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าเกิดมีสถานที่อื่นครับที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับนะครับ ในกรุงเทพมหานคร หรือแม้แต่ในจังหวัดที่ท่านอยู่ด้วยก็ตามนะครับ สามารถแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ยังไงผมรอฟังอยู่นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะขอให้เพื่อนๆทุกคนครับ ช่วยกันกดติดตาม กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันเรื่อยๆ แน่นอนครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการฟังคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ